เสียงบนรอบก้อนยังไม่ทันหาย ฉันจะสร้างเสียงบนรอบไม้ของคุณนายแม่ละลาวมาเจอขาวันนี้ฉันมาพร้อมเมนูกระตุกหนวดเสือแก้มยอกให้คุณแม่บนแลนเมนูไก่กรอบพริกแกงแพทต้องขอบคุณช่องคุณวันละมือเททำแต่ฮานแซ่บๆไม่ได้ทำตามขั้นแรกซอยใบโหระพาอีชายใบมะกรูดก็ได้เนื้อไก่หั่นชิ้นเติบๆมักด้วยน้ำปลาสองช้อนซอสฟ้าเขียวสองช้อนแต่ถ้าบ้านไหนไม่กินเค็มลดน้ำปลาสักช้อนนะเพราะเครื่องแกงก็มีรสชาติอยู่แล้วเครื่องแกงแพทห้าสิบกรัมฉันใช้ของยี่ห้อน้ำใจเพราะรสชาติของเขาถึงเครื่องไม่เค็มโดดไม่แพทไปที่สำคัญหาซื้อง่ายแล้วก็มีเครื่องไม้ห้าล้านด้วยเธอคลุกเคล้ากันให้เข้าเนื้อนะแล้วใส่ใบโหระพาที่ซอยไว้เข้าไปใบโหระพาบ้านฉันปุ๊กปิ๊กน่ารักและเพราะปลูกเองรูมเมทเป็นคนมือเย็นปลูกไรก็คืนคลุกเคล้าเสร็จแล้วก็พักไว้สักสามสิบนาทีนะระหว่างนี้ก็ไปเตรียมแป้งชุบแป้งทอดพลางเดี๋ยวใส่สูตรไว้ให้ในข้อความครบสามสิบนาทีก็เอามาผสมกับเนื้อที่เตรียมไว้คุณวันละมือให้ทริคมาว่าอยากให้กรอบนานต้องใช้น้ำเย็นจัดถึงเวลาทอดนั้นถ้าไม่อยากให้เนื้อมันด้านให้ใช้ไฟกลางค่อนอ่อนทอดจนสุกแล้วก็แรงเป็นไฟแรงทอดให้กรอบในช่วงหนึ่งนาทีสุดท้ายก่อนปิดเตาตอนทอดกันสเต็ปเดิมใจเย็นๆถ้าให้สุกดีแล้วค่อยพลิกกลับด้านถ้าพลิกไปพลิกมาแป้งรุดแมทชาแอบกระซิบว่าเมนูนี้เป็นกับแกล้มดีนักรสชาติคล้ายๆทอดมันยิ่งกินยิ่งเพลินยังว่าเราเป็นเด็กดีของแม่นะเราไม่กินดอก
ยิก กับ หรือ
love you นะจ๊ะคุณแม่